คนเกิดวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 จะเป็นเช่นไร ชาววันจันทร์จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะ เจ้าชะตา ชาววันจันทร์จ๋า มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ นะ ชาววันจันทร์เขาบอกว่า อาจจะมีเรื่องมาให้กวนใจนะคะ มีเรื่องอะไรนะ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะที่รักนะ เจ็บตาจัง <laughs> โอ้บริวารก็ตึงๆเนาะช่วงนี้เราวันอังคารค่ะ โอเคค่ะ ชาววันจันทร์จะไปไหนไหมคะ บางท่านอาจจะไป เกี่ยวกับงานบุญนะคะ มีเกณฑ์จะไปงานบุญ ไปเกี่ยวกับงานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน งานอะไรก็ได้นะ เป็นงานบุญเนาะ นะ ไหนดูซิไพ่ใบสรุปของคนวันจันทร์ สวัสดีค่ะวันจันทร์ค่ะมาใครมาไม่ทันก็ฟังย้อนหลังได้นะจ๊ะที่รักนะ ชาววันจันทร์อาทิตย์นี้นะคะ เก็บเงินน่าดูเลยสงสัยเที่ยวกันเพลินนะคะนะ เพราะว่าสงกรานต์บ้านเรานี่สนุกนะ ช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงเทศกาลบ้านเรานี่สนุกเนาะอาจจะมีการใช้เงินเพลินนะคะนะใช้จ่ายเพลินมีอารมณ์ที่แบบประมาณว่า เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนอะไรอย่างนี้นะ ในเรื่องของการงานชาววันจันทร์มีความคิดมีไอเดียในเรื่องของการงานในบางคนงานอาจจะงอกงานอาจจะเยอะงานเข้านะคะแต่บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปฉลองนะคะ ไปกินเลี้ยงเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ ในเรื่องการงานนะ อาจจะทำให้ไม่สบายใจบ้าง แต่อย่างไรถ้าต้องการความช่วยเหลือก็มีคนให้ความช่วยเหลือได้นะคะนะ วันพฤหัสค่ะ เป็นอยู่เป็นเพื่อนหมอจูนานเลยนะ ก็เดี๋ยวฝากกดหัวใจนะ กดแชร์ กดอะไรเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้หมอจูนด้วยใครส่งดาวให้ก็ขอบพระคุณมากนะ ในเรื่องของ การเงินชาววันจันทร์จ๋าระวังจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงิน ชาววันจันทร์บางกลุ่มอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปขอความช่วยเหลือ เรื่องการเงินก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ มีทั้งพลังงานในเรื่องของคนที่จะมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินจากชาววันจันทร์นะคะ หรือชาววันจันทร์อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ นะค่าใช้จ่ายส่วนมากจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบ้านกับเรื่องครอบครัวเนาะมีเกณฑ์ที่ว่าบางท่านก็มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนนะคะนะบางท่านมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินก้อนนะ ชาววันจันทร์อาทิตย์นี้เนี่ยมีหลายพลังงานนะ ทีนี้ในเรื่องของ ความรักนะ งานเงินความรัก พลังงานของชาววันจันทร์อาทิตย์นี้เนี่ยมีหลายพลังงานจริงๆนะ ในบางท่านกำลังจะมีเกณฑ์ที่จะตกลงใช้ชีวิตหรือกำลังจะมีการผูกข้อไม้ข้อมือในบางท่านกำลังจะ มีงานบุญขึ้นบ้านใหม่บางท่านกำลังจะเตรียมในการผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานแต่งการโดยที่อาจจะมีใช้เงินสักก้อนหนึ่งนะคะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้จริงๆด้วยนะคะในเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยให้ระวังนิดนึงว่าอาจจะมีคนมีครอบครัวแล้วมาขายขนมจีบนะคะแล้วก็พลังงานคนโสดอีกกลุ่มหนึ่งก็กำลังจะ ตกลงแต่งงานแต่งการผูกข้อไม้ข้อมือจับจองเป็นเจ้าของกันนะ สำหรับคนมีคู่ในบางท่านอาจจะกำลัง คุยกันนะคะกำลังจะชวนกันไปดูบ้านนะคะจะซื้อบ้านร่วมกันเราจะใช้ชีวิตด้วยกันเราจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะอาจจะมี จ่ายเงินไปซื้อไปมัดจำค่าบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะมีเกณฑ์เดินทางไปดูบ้านไปงานบุญไปขึ้นบ้านใหม่ไปงานแต่งงานด้วยกันนะคะ สุขภาพให้ระวังนิดนึงนะคะชาววันจันทร์นะใครที่ไม่สบายโดยเฉพาะในเรื่องของหัวจิตหัวใจเรื่องของหัวใจอาจจะมีอาการแป๊บๆเหมือนเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พออาจจะมีอาการในเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะนะถ้ามีอาการเหล่านี้ให้รีบไปตรวจนะคะเพราะอาจจะทำให้อาการหนักขึ้นถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะชาววันจันทร์นะ ส่วน ในบางท่านก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหัวเข่าข้อศอกปวดแขนปวดขาเนาะตามนี้ นะในบางท่านที่มีงานเลี้ยงงานฉลองก็ระวังนิดนึงอาจจะมีการแฮงได้ นะคะ ระบบน้ำอาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็โชคลาภเด่นไหมโชคลาภเนี่ยมันปวดหัวใจอะหมอจูนมันปวดหัวใจมาหลายๆรอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้อย่าไปหวังเยอะนะเผื่อได้นะคะมีเกณฑ์ว่าอาจจะได้ถ้าใครที่มีเกณฑ์ว่าไปทำบุญอะไรก็ตามลองเอานำมาเสี่ยงดูนะคะแล้วก็ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะโดยเฉพาะไปไหว้บูชาเกี่ยวกับพ่อปู่ พญานาคอะไรอย่างนี้องค์พญานาคนี้ลองมาเสี่ยงได้แล้วก็ทะเบียนบ้านนะคะระวังจะลืมตัดนะคะนะระวังเลขจะสลับกลับกันหรือลืมตัดนะคะนะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมี7 7 6 4 1 0 9นะคะ แล้วก็ สีนำโชคได้แก่สีเขียวขี้ม้าสีเหลือง แล้วก็สีออกฟ้าพาสเทลคือสีนำโชคของชาววันจันทร์นะคะสื่อนำโชคที่ใครจะต้องการไปทำบุญนะคะที่ส่งเสริมของชาววันจันทร์อาทิตย์นี้ได้แก่ พ่อปู่แม่ย่าพญานาคเจ้าพ่อกวนอูนะคะ นะคะขึ้นมา2อย่างนะคะเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็องค์พญานาคหรือกษัตริย์นักรบก็ได้นะคะนะนี่คือดวงรายสัปดาห์ของชาววันจันทร์อาทิตย์นี้นะคะ